ต่อไปข้อที่ สิบหก นักเรียนห้องหนึ่งมี แปดสิบ คน ชอบเที่ยวภูเขา ห้าสิบ คน ชอบเที่ยวทะเล สามสิบ คน ไม่ชอบไปเที่ยวทั้งสองอย่างนี้ สิบ คน จำนวนนักเรียนที่ชอบเที่ยวทั้งภูเขาและทะเลเป็นเท่าใด อันนี้ถ้าเรากำหนดให้คนที่ชอบไปเที่ยวภูเขาเป็นเซต A ไปเที่ยวทะเลเป็นเซต B และคนทั้งหมดมี แปดสิบ คนนะครับ แต่เขาบอกว่าไม่ชอบไปเที่ยวทั้งสองอย่างมี สิบ คน แสดงว่ามีคนที่ชอบไปเที่ยว เจ็ดสิบ คน ซึ่ง เจ็ดสิบ คนนี้ก็คือ เอ็น เอ Union B ก็คือคนที่ชอบไปเที่ยวภูเขากับคนที่ชอบไปเที่ยวทะเลรวมกันนะครับ ก็คือ Union นะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เขาต้องการให้หา เอ็น เอ intersect B ก็คือชอบไปเที่ยวทั้งภูเขาและทะเล ซึ่งเรามีสูตรอยู่แล้วว่า
เอ็น เอ Union B เท่ากับ เอ็น เอ บวก เอ็น บี ลบ เอ็น เอ intersect B
นะ ซึ่ง เอ็น เอ Union B เราก็ทราบแล้วก็คือ เจ็ดสิบ เท่ากับ เอ็น เอ เอ คือคนชอบไปเที่ยวภูเขามี ห้าสิบ เอ็น บี ก็คือคนที่ชอบไปเที่ยวทะเลมี สามสิบ ตัวนี้คือสิ่งที่เขาต้องการหา เอ็น เอ intersect B ซึ่งเมื่อเราย้ายข้างสมการเราจะได้ว่า เอ็น เอ intersect B เท่ากับอันนี้รวมกัน สอง อันเป็น แปดสิบ นะครับ ก็คือ แปดสิบ ลบ เจ็ดสิบ เท่ากับ สิบ ดังนั้นคนที่ชอบไปเที่ยวทั้งทะเลและภูเขามีทั้งหมด สิบ คน